วันนี้มาแซ่บๆนำกันนะจ้าใส่เนื้อใส่ไส้อ่อนแซ่บๆ นี่ เนื้อเขาก็สิสับ ให้มันละเอียดจักหน่อย นี่ไส้อ่อน ก้อยใส่ไส้อ่อนแซ่บๆเหนียวตุยตุย เขาก็สับเอาเลย โลกิเลเอาไส้อ่อน นี่ เรียบร้อยไปก้อยบัดนี้เฮา มาปรุงกันจ้าบัดนี้ก้อยใส่ พริกจ้า ข้าวคั่ว
ปรุง <coughs> ปรุงคือปรุงลาบธรรมดานะแม่เนาะ
ผงนัวจ้ะ
อือหือ
อันนี้ ของแท้
ของแท้
เดี๋ยวน้องเสียวเฉพาะอำลำเพราะว่าใส่มันก็ขมอยู่แล้วเนาะ
ใส่สดๆเลยเนาะโอ้โห โดนๆได้กินทีนึง ท่านผู้ชมทางบ้านก็เลือกเบิ่งเอาว่าใส่จังไดเป็นจังไดเนาะ
จ้ะ
เออ
ไส้อ่อนนี่คืออยากอยู่ใส่เนื้อไปนำจักหน่อยสับเนื้อใส่ พอให้มีรสชาติหวาน เติมเผ็ดอีกจักหน่อยบ่พอ หรือพอแล้ว
พอแล้วเลือดพอแล้วพอแล้ว เอาแห้งๆแบบนี้แล้ว
บ่
อ่ะจิ้มคุณแม่
โอ้ยตุยแล้วพ่อเอ้ยซิมก่อน หอมห่วยๆ <laughs> จัดไปจัดไป
เป็นจังได คักบ่
หอมใส่
สุดยอดเลย ไป
สุด
อ๋อ
ตบท้ายสามเกลอ
หอม จัดไป
จ้ะ
โอ้ไป พักเข่ามากพักเข่ามาก
ไป กินก่อนเนาะ
สวัสดีครับผมนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผม
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ เด็ดจักหน่อย
ก้อยไส้อ่อน
แม่น
ใส่เนื้อ
โอ้ยกินน้ำก่อน
<laughs> มื้อนี้เน้นใส่เน้นใส่จ้า แต่ก็เอาเนื้อใส่น้ำพอให้มีรสหวาน
คือฮอดพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
ต้องลงทุกมือต้องลงทุกมือ
จ้า
เพื่อจะได้เจอกันเนาะ
ลงทุกมื้อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทุกมื้อด้วยจ้ะเด้
แม่นครับผม
อ <laughs>
อย่าลืมนะ มาเด้อมากินนำกันครับผม
คันฮักผู้เฒ่าสงสารผู้เฒ่าก็ฝากจักหน่อย
ไปกินข้าวบ่แซ่บแวะเข้ามาเบิ่งนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผม
<laughs> จ้ะ จ้ะ
ว่าได้กินข้าวแซ่บ ไปนอนอยู่บ้าน ผมมีลูกหลานดูแลเปิดนายฮ้อยเผือกเบิ่ง
หอมห่วยๆ
และสั่งลูกหลานมา หามาให้กิน
จ้ะ
<laughs>
มื้อนี้ กินอย่างเดียวโดดเดี่ยว แต่ว่ารสสุดยอด
ไผว่าง
มาจ้ะมา
ก็แวะมากิน
จ้ะ
ร้านนายฮ้อยเผือกเด้อมื้อนี้มาโอ้ยมาไกลหลาย
บอกพิกัดเพิ่นติล่ะพ่อ
คุ้มเกล้าเด้อถนนคุ้มเกล้า27ซอย27พุละเขตลาดกระบังนี่แหละครับผม
ลาดกระบัง จ้ะ
เจ้าคุณทหารเด้อครับผมมาบ่พูด บ่หลายใหญ่ห้าง มากินข้าวนำกันไปลุยแล้ว
<laughs> มาพี่น้องทั้งไกลทั้งไกล
หิวข้าวหิวข้าวเบิ่ง
คันเห็นก้อยยายนงอดใจบ่ได้เด้
ใส่อ่อน
ใส่อ่อนๆ ใส่น้ำกันเหนียวตุยเลย
หอม
สุดยอด
เป็นก้อยใส่แบบนี้ เนี่ยเห็นว่าเนี่ยท่านผู้ชม คิดถึง สมัยตะกี้โอ้ยใส่ขี้เพี้ย คุยย่วย คุยเจียวขมๆ
ก็ใส่มันก็อำลำแล้วเด้พ่อ
แม่น
เขาหีกขี้เพี้ยมันออกนะไปเฮ็ดต้มเพี้ยนะ
บ้านเฮาสมัยกี้ ฮอดบ่ฮู้ดอก
<laughs> กินเลยติ
ไผคันไผบ่กล้ากินดิบก็
ลวกได้
ลวกก็ได้
ลวกจักหน่อย
เอาไป ต้มเฮ็ดอึ่งเปาะอึ่งแปะก็ว่าไป
มื้อนี้ จักบักบกจักบักพร้าวเกลี้ยงตับเลย พี่น้องมาอุดหนุน
กินบ่เบิดก็ไปขัวต่อได้ ใช่ไหมเนาะ
<laughs> จ้ะ
แต่ผัก อุ้ย โดนแล้วได้ไหมก็ บ่ได้เอามาเฮ็ดกินเพราะว่า บอกยังไง บ่กล้ากินตะกี้ เดี๋ยวนี้บ่ไปเห็นยายน้องคนไปเห็นมื้อเช้าดู เฒ่าเพิ่นว่า เอามาเฮ็ดกินลองเบิ่งมื้อนี้
สั่งเพิ่นไว้พร้อมนำยายนงสั่งพิเศษไว้ว่า เอามาลองให้พี่น้องกินเบิ่ง เอาทุกคนไส้อ่อน
แต่ว่า ใส่ต้องใส่สดเนาะ
จ้า
สดสะอาดพร้อม แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บเลย
เสียงยายนงบ่ค่อยออกปานใด <laughs>
พากันไข่มันลงมาแล้ว อากาศเปลี่ยนครับ ช่วงนึงก็หนาวก็ร้อนโอ้
มันเปียกฝนทุกมื้อได้พ่อ
บัดนี้ก็ลุยฝนทุกมื้อทุกมื้อ
<laughs>
มาแล้ว
มามามา
มามาครับมา พี่น้องกินกับยอดบักกอกนี่เข้ากันเข้ากัน
มันตุ๋ยกันดีดีเนื้อเขาสับจักหน่อยนะ
เดี๋ยวมื้อหน้าเราเอาใส่มาย่างสู่พ่อแม่พี่น้องกินเนาะ กินแซ่บๆ
ลูกค้าเพิ่นแซว จ้า มาเด้อ คันเฮาคุยมาน่ะมันตุ๋ยกันดีดี ตกใจจะเนี่ยประกอบเนี้ย
มา บางคนอาจจะบ่เคยกิน ไปเฮ็ดทุกข์ซะก่อนก็ได้
แต่เด็กน้อยแต่ยายนุ่งเป็นเด็กน้อยนั่งข้างเคียงนำพ่อ พอซอยคำใดก็ต่อยเอาคำนั้น ไส้อ่อน <laughs> มักหลาย ส่วนมากมันสิบ่พอพวกกันคนขานะพ่อเนาะ
โอ้ย
<laughs>
สาย ลิ้น ตับดี บ่ว่า คนขาเอาไปกินเบิด ทำไมคิดหรอกวะแต่สี่คนมัน คนก็ใจบุญนี่หลีเนาะ
แม่น
ง่วง
คันว่าทำบุญก็ทำบุญ
ของอยู่ของกิน คนเฮ็ดจะต้องได้กินหลายกว่าหมู่ เฮ็ดหลายๆมันอย่างเนี้ยเฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้อง
เฮ็ดไปเพราะว่ามันมีกับข้าวแค่นี้ที่มัน เหลืออยู่ในร้านนะ
จงไว้แล้วใส่กระจงไว้แล้วเรียบร้อยแล้วว่าสิเฮ็ด พี่น้องเบิ่ง
เห็นรอบสุดท้าย เข้ากันดีเนาะ
เอาไปที่พูดเนี่ย พักอีเลือดไปข้าง คุยพี่น้องเนาะ เข้ากันครับ ว่ากินลาบกินก้อยนี่ต้องคิดถึงพี่ถึงน้องกินตำบักหุ่งคือกัน ต้องคิดถึงพี่ถึงน้องมันถึงจะม่วน บ่เน้นเขาเลย
ถ้าสั่งออเดอร์มาผู้ใดอยากกินใส่กะอยากใส่ใส่กะบอกใส่เอาใส่ใส่ให้นำแหน่เด้อยายน้องเด้อ
ก้อยไส้อ่อน
ยายน้องสิจัดใส่ให้เลย
ขอบคุณสำหรับ น้องที่มาจากทางสุขุมวิทเนาะมื้อเนาะ
จ้ะ
มาจากในเมืองหลายได้มื้อ
แม่น
เป็นวันอาทิตย์ครับ ขอบคุณหลายๆครับผม พา เด็กน้อยมากิน
พาเด็กน้อยฝรั่งมากิน
บ่เคยเห็น เด็กน้อยฝรั่งกินก้อย
กินเก่งกว่าบ้านเฮาอีก ก้อยตับ เจ๊ตอนแรกยายน้องว่าปลาตะเพิ่นสิกินบ่เป็น
กินเก่งกว่าเฮาอีก
สั่งก้อยกับพิเศษตับ จุกับพิเศษตับ แถมสั่งตับหวานสุกตับหวานดิบอีกเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เกลี้ยงตับ มันอยู่กับคนความมักของคนแต่ละคนแม่นอีหลีพ่อ
แม่น บ่เคยเห็นหน้ากัน มาเห็นหน้ากันปานพี่ปานน้องปานคนรู้จักกันมา10กว่าปีพี่น้องเอ้ยไผก็ได้ มาหาในห้อยก็ได้ขอบ
แล่นกอดกันติ
คุณหลาย ช่วงนี้ก็ สิบ่ได้เอาทั้งบ้านลงปานใดเพราะว่า ก็สิเน้นหนัก ของนายฮ้อยไปทางนายฮ้อยกินอยู่แบบบ้านๆเฮา ก็บ่ว่ากันนะครับผมแล้วก็ คนที่มาอาหารก็คือเก่ายังมีคือเก่า
มี อ๋อ ยำบักกอกนี่เข้ากันคัก
เหมือนว่านายฮ้อยสิไปแกงหอย แกงหน่อไม้อันนั้นมันเป็น อาหารที่นายฮ้อยกินมาแต่เด็กตั้งแต่
จ้ะ
นายฮ้อยสิไปรีวิวตรงนั้นให้เพื่อทางบ้านที่บ่เคยเห็นว่าเด้อเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดแบบนี้ สำหรับอยู่ที่ร้านคือเก่าพี่น้องเอ้ย ใครอยากกินแบบดิบๆโหดๆก็มา สั่งได้เลย
ยายน้องจัดให้
แต่ว่าต้องโทรมาก่อนเนาะ เน้นย้ำโทรมาก่อน ร้านน้อยๆแต่มากด้วยน้ำใจ บ่ได้นี่กันมาจัดให้เต็มที่ โอ้ยเผ็ด โอ้ยแซ่บๆ
เอาให้อิ่มเอาให้แซ่บสมกับพี่น้องมาไกล พวกอยู่ไกลๆก็ได้กินนำกันประจำนะ
ครับผม อยู่ไกลอยู่ไกลถือว่าเป็นพี่น้องกัน
จ้ะ แม่น
โอ้ เอาละครับ กินอิ่มซ้ำนี่แหละครับผม เดี๋ยวสิเอาไปคั่วแล้วก็ไว้กินแลงอีกเทื่อนึง2 ทุ่ม 3 ทุ่มตื่นมากอ่ะกินต่อ
เอาไว้เอาไว้ถ่าลูกถ่าหลานกินนำ <laughs> เขาก็กินแค่อิ่ม
ครับผม ครับผม
จ้ะ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์คือเก่ากดติดตามให้แหน่ให้แหน่
เมนูนี้ใครอยากสั่งได้เด้อจ้ะ
คันว่ามี รูปแบบแปลกๆที่เด้งขึ้นไปก็ให้กด คือเก่าเด้อครับผมกดถูกใจกดแชร์ได้คือเก่าครับผม
จ้ะ
ว่าอาจจะเป็นกฎใหม่ของทาง
คือถูกเนาะ
โซเชียลเพิ่น
จ้ะ
เฮาก็บ่ทันได้เข้าใจอยู่ผมบ่ทันได้เข้าใจ
จ้ะ
เห็นใน YouTube กดเข้ามาเบิ่งคือเก่าล่ะครับผม
<laughs>
อย่าลืมนะครับ หักยายนงนายฮ้อยเผือก อย่าลืมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บอยู่ดีมีแฮงเด้อทุกท่านเด้อ